องค์แรกที่เริ่มสะสมมานี่เป็นจัมโบ้2ตั้งแต่มีหลวงปู่โต๊ะมาก็กิจการที่ทำก็คือดีขึ้นเรื่อยๆครับ ตั้งแต่มี รุ่นนี้มาครับก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นลูกค้าที่ดีๆ
คุณพี่ฉัตรชัยมาจากชัยนาทนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันติดตามรับชมได้ที่นี่ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ วันนี้นะคะดาอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ คุณพี่ฉัตรชัยมาจากชัยนาทนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันติดตามรับชมได้ที่นี่ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะค่ะ คำถามแรกนะคะดาอยากจะถามว่า พี่ฉัตรชัยทำไมถึงเริ่มศรัทธาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะคะ
ก็มีรุ่นน้องครับรุ่นน้องแล้วก็มีรุ่นพี่ที่ทำบริษัทด้วยกันเขาก็บอกว่าตั้งแต่ห้อยหลวงปู่มาเงี้ยก็ กิจการเขาก็ดีขึ้นนะครับ ก็ขายของดีแล้วก็เก็บเงินลูกค้าได้แล้วก็องค์แรกที่เริ่มสะสมมานี่เป็นจัมโบ้2ตั้งแต่มีหลวงปู่โต๊ะมาก็กิจการที่ทำก็คือดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ประสบการณ์ตรงที่ห้อยพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะคืออะไรคะ
เหมือนมีพี่อยู่คนหนึ่งที่ปล่อยเช่าเขาบอกว่าให้อธิษฐานขอหลวงปู่ถ้าอยากให้ ขายดีขึ้นหรือทำให้เกี่ยวกับการค้าขายก็อธิษฐานขอหลวงปู่แล้วหลังจากอธิษฐานไปก็คือกิจการที่ทำมาได้หลายปีก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ครับประสบการณ์การสะสมหลวงปู่โต๊ะก็สะสมมา4-5 ปีแล้วครับก็เก็บมาเรื่อยๆครับแต่ว่าปีหนึ่งก็จะซื้อ เช่ามาองค์สององค์ครับประมาณเนี้ย
วันนี้พี่ฉัตรชัยมาทำอะไรกับน้องดา DM คะ
วันนี้เอาพระหลวงปู่โต๊ะมาให้น้องดาตีราคาเพราะว่าผมอยากได้ นาฬิกา Rolex Daytona Panda ครับ
เรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะคะ ปกมะขามนะคะ พี่ฉัตรชัยเปิดเท่าไหร่คะรายการนี้
7,000ครับ
7,000 นะคะ ปลดหนี้ใบลานเท่าไหร่คะพี่ฉัตรชัย
100,000ครับ
100,000 นะคะ ตามมาด้วยองค์ห้อยขึ้นคอนะคะ ว่าเราจะได้กลับบ้านไหมปลดหนี้เกสรเท่าไหร่คะพี่ชัดชัย
450,000ครับพร้อมตลับ
450,000 บาท ตลับเพชรจารูแล้วเพชรแท้ค่ะ อ่ะ เราจะไปดูที่รายการต่อไป ปิดตาเงินล้านเท่าไหร่คะพี่ชัดชัย
260,000ครับ
260,000 บาทพระพี่ชัดชัยแท้หมดทุกองค์นะคะ แท้หมดเลย แต่ตอนนี้อยู่ที่ราคาค่ะ เงินล้านใบล้านเท่าไหร่คะพี่ชัดชัย
220,000ครับ
220,000 บาท ตุ๊กตาเล็กค่ะพี่ชัดชัย
40,000 บาทครับ
40,000 บาทนะคะ รายการต่อไปปิดตามหาเสน่ห์พี่ชัดชัยเปิดเท่าไหร่คะ
80,000 บาทครับ
80,000 บาท กนกข้างเกสรค่ะพี่ชัดชัย
180,000 บาทครับ
180,000 บาท และกนกข้างใบลาน
40,000ครับ
40,000นะคะ องค์นี้ไม่มีตะกรุด ตามมาด้วยจัมโบ้2เท่าไหร่คะพี่ชัดชัย
90,000ครับ
90,000 บาท นะคะตุ๊กตาเล็กค่ะ เกสร
70,000ครับ
70,000 องค์นี้เช่าใครมาคะ
เช่าจากดา DM หลวงปู่โต๊ะมาครับ
มีหน้าพระสวยมากเลยค่ะตะกรุดทะลุแล้วก็มีเกษาเยอะมากค่ะองค์นี้ปกติแล้วนะคะตุ๊กตาเล็กเกสรเราจะพบเจอตะกรุดน้อยและมีเกษาเยอะๆแบบนี้ดาบอกเลยหายากมากรายการสุดท้ายนะคะพี่ชัดชัย นะคะเกสรเท่าไหร่คะ
160,000ครับ
160,000 บาทนะคะเดี๋ยวดาขออนุญาตประเมินราคานะคะว่ารายการไหนดาพอที่จะไปต่อได้เพื่อนำไปแบ่งปันให้กับ FC เดี๋ยวขออนุญาตพิจารณาก่อนค่ะตอนนี้นะคะดาก็คำนวณเรียบร้อยแล้วนะคะพระที่ดาเช่าพี่ฉัตรชัย6รายการวันนี้นะคะอยู่ที่ 540,000 กับอีก 6,000 บาทนะคะและนาฬิกา Daytona ของเราวันนี้นะคะ Rolex Daytona Panda ราคาอยู่ที่ 1,720,000 บาทนะคะเท่ากับวันนี้พี่ฉัตรชัยนะคะต้องเพิ่มเงินให้ดา เป็นเงินจำนวน 1,174,000 บาทนะคะเท่ากับว่าวันนี้นะคะก็จบคอนเทนต์ดีๆเรียบร้อยนะคะกับการประเมินพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะและพี่ฉัตรชัยก็รับนาฬิกา Rolex Daytona Panda กับชัยนาทไปได้เลยอย่างสวยงามนะคะวันนี้ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะเพียงกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครที่นี่ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะเอ และถ้าพี่ๆนะคะมีนาฬิกาหรือพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะได้ยินดีรับซื้อและรับเช่านะคะตีราคาให้เป็นองค์ FC ทุกท่านสบายใจได้เพียงส่งรูปมาให้ดาชมคร่าวๆทางไลน์ได้เลยนะคะ @DMDM วันนี้ดาต้องขอขอบคุณพี่ฉัตรชัยและ DM หลวงปู่โต๊ะต้องขอลา FC ทุกท่านไปก่อนเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์ดีๆนะคะ ถ้า FC คิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ได้ความรู้เนื้อเนื้อเน้นๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe ช่อง YouTube DM หลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะ ส่งมาให้ดาชมได้เลยค่ะ ทางไลน์นะคะ @dmdm ยินดีรับใช้ทุกท่านนะคะ ยังรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะไม่จำกัดจำนวนค่ะ วันนี้ดาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ